เข้าสู่ช่วงของ Project Review นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักถึงรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมกันอีกหน่อยดีกว่านะคะสำหรับโครงการวันนี้ กัสโต้ ทาวน์โฮม บางนาสุวรรณภูมินั่นเองค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะเขาก็เป็นโครงการของทาวน์โฮม 2 ชั้น ทั้งหมดทั้งโครงการเลยนะคะ ซึ่งอยู่บนพื้นที่นะคะก็คือ 36 ไร่ โดยมีจำนวนยูนิตทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 407 ยูนิตด้วยกันค่ะ และนี่นะคะก็เป็นหนึ่งในโครงการดีๆนะคะที่พัฒนาโดยบริษัท Quality House จำกัดมหาชนค่ะ
สำหรับในเรื่องของแนวคิดการพัฒนาโครงการคงต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า
ค่ะ
สำหรับแบรนด์กัสโต้เนี่ยนะก็คือถือว่าเป็นแบรนด์สินค้าที่บริษัท Quality House เนี่ยตั้งใจทำมาให้คนรุ่นใหม่ครอบครัวเริ่มต้น
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวคิดการพัฒนาโครงการหลักของบริษัท
ค่ะ
Quality House เนี่ยจะใช้เหมือนกันหมด ด้วยแนวคิดนี้เนี่ยเขาก็จะทำบ้านให้กลายเป็นบ้านหลังแรก ราคาประหยัด
อืม
คุณภาพสูง ครอบครัวเริ่มต้นที่
ค่ะ
มีงบประมาณในการซื้อจำกัดให้สามารถเอื้อมถึงได้ แล้วก็เหมาะสำหรับคนยุคใหม่
ก็ดูแล้วคอนเซปต์ของเขาเนี่ยก็จะไปในแนวทางที่เป็นชื่อเสียงของทาง Q House เลย ปกติเวลานึกถึงโครงการของ Q House เนี่ยเขาก็จะเก่งในเรื่องของการดีไซน์บ้านที่เหมาะสำหรับคนเรียกว่าเป็นร่วมสมัย อยู่วันนี้อยู่พรุ่งนี้อยู่เมื่อไหร่ก็ยังสวยงามอยู่แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของการดีไซน์เขาก็จะเน้นในการพัฒนาในส่วนของพื้นที่หรือว่าวัสดุในที่ลดทอนส่วนที่ไม่จำเป็นออก
ใช่
เน้นในเรื่องของการเพิ่มฟังก์ชันหรือว่าเพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้คุ้มค่ามากที่สุด
ต้องเรียกว่าเป็นบริษัทแรก ๆ เลยที่เริ่มที่จะทำทาวน์โฮม2ชั้นที่มี4ห้องนอนนะ
ว้าว
เพราะว่าเขาเลือกที่จะให้ทาวน์โฮม2ชั้นเนี่ยมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นให้เหมือนกับบ้านเดี่ยว ในขณะที่งบประมาณเนี่ยเหมือนกับทาวน์โฮม2ชั้น
อืม
เพราะฉะนั้นห้องนอนล่างที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยก็สามารถจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้สำหรับคนยุคใหม่ที่มีไลฟ์สไตล์กิจกรรมเยอะๆเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันให้จะรองรับกับพฤติกรรมการอยู่อาศัยที่หลากหลายรูปแบบได้
ค่ะ
อันนี้เรื่องหนึ่ง
อืม
เรื่องที่2ก็คือว่าด้วยเขาต้องการที่จะทำให้บ้านเนี่ยมีคุณภาพสูงและราคาประหยัดเขาก็เลยเริ่มที่จะใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบ Precast เข้ามา คือเป็นลักษณะของการใช้ผนัง
ค่ะ อืม
รับแรงก็คือเป็นผนังคอนกรีตเสริมเหล็กรับแรงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะโอ้
บ้านเนี่ยก็จะได้พื้นที่ใช้สอยมากขึ้น แข็งแรงขึ้น แล้วก็ก่อสร้างได้รวดเร็ว เพื่อจะให้บ้านเนี่ยส่งมอบให้ลูกค้าในต้นทุนที่มีประสิทธิภาพสูงสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะ pricing ราคาได้โดนใจคนรุ่นใหม่มากเลย
อ่ะคราวนี้พี่เมธเรามาพูดถึงเรื่องของการจัดวางผังโครงการหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ด้วยตัวเชฟที่ดินของที่นี่จะเป็นลักษณะลึกเข้าไปด้านใน
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัว L เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวถนนเมนของเขาเนี่ยเขาก็ทำเป็นตัว L ตามเชฟที่เข้ามาข้างในเลยนะ
อืม
แต่ว่า เนื่องจากว่าโครงการเนี่ยค่อนข้างใหญ่มีปริมาณประชากรเยอะเหมือนกัน เขาก็เลยจะทำถนนเมนด้านหน้าเนี่ยไว้กว้างถึง
ค่ะ
16 เมตรเลย แล้วก็วิ่งเข้ามาข้างในก็ค่อยๆ
อ๋อ
ลดทอนขนาดของถนนลงจาก 16 กลายเป็น 12 แล้วพอก็ลึกเข้ามาในส่วนของที่อยู่อาศัยด้านในเนี่ยก็จะเป็น 9 เพื่อจะคุมการจราจรให้ไม่ต้องรถวิ่งเร็วมากในส่วนของโซนที่อยู่อาศัยที่มีปริมาณประชากรหนาแน่นหน่อย
อ๋อ ค่ะ อืม
ส่วนลักษณะของพื้นที่ที่อยู่อาศัยเนี่ยก็จะเป็นซอยซ้ายขวา
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้ลึกมากนะออกไปซ้ายขวาของถนนเมนตลอดแนวเส้นถนนเมนไปที่เป็นตัว L เข้ามา
ค่ะ
ส่วนการจัดวางของสวนสาธารณะเนี่ยเพื่อให้ทั้งโครงการสามารถเข้าถึงสวนสาธารณะได้ในระยะทางที่ไม่ไกลเท่าไหร่เนี่ยเขาก็เลยเลือกที่จะวางสวนสาธารณะไว้ส่วนของกึ่งกลางของระยะจากด้านหน้าเข้ามาด้านท้ายโครงการเลยแหละ
ค่ะ อืม ช่วงหักตัว L เนี่ยแหละ
ถูกต้อง
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราสองคนก็ยืนอยู่นะคะ ตรงพื้นที่ของสวนสาธารณะ ซึ่งก็ถือว่าเป็น facilities นะคะที่ทางโครงการเขาจัดเตรียมไว้ให้กับลูกบ้าน ก็จะสังเกตเห็นเลยนี่ด้านหลังเราเนี่ยคือดีไซน์ออกมาคือสวยงามใช้ได้จริง เพราะว่ามีทั้งส่วนของ
เรียกว่า functional นะ functional
ใช่ใช่เพราะว่าส่วนของสนามหญ้าเองเนี่ยก็คือว่าจะมีในส่วนของพื้นคอนกรีตเนี่ยที่สามารถเดินได้นะคะแล้วก็ take view ในจุดต่างๆกันได้ จะวิ่งจ็อกกิ้งหรือว่าจะบริหารร่างกายเนี่ยก็สามารถที่จะออกได้เหมือนกันตรงจุดนู้นจะมีเป็นลานบริหารร่างกาย แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นน้องๆหนูๆเนี่ยนะคะก็จะมีอีกจุดหนึ่งอยู่ทางด้านนู้นเดี๋ยวจะเดินพาไปดู
อืม
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขาให้พื้นที่ใหญ่ถึงประมาณ 1 ไร่เลยทีเดียวนะคะแล้วก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่เป็นสวนสาธารณะแล้วก็เน้นพื้นที่สีเขียวเยอะๆแล้วเนี่ยก็จะสังเกตเห็นเลยว่าตั้งแต่เราขับมาจากโครงการเลยเนี่ยตั้งแต่ประตูทางเข้าไล่มาเรื่อยๆเนี่ยตรงไหนที่มีพื้นที่เนี่ยเขาก็จะพยายามเอาต้นไม้ต้นใหญ่มาปลูก
อืม อืม
ให้ตลอดเรียงรายเพื่อที่ให้ลูกบ้านเนี่ยได้สัมผัสถึงพื้นที่สีเขียวสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติได้เต็มที่ที่สุด
จริงๆแล้วถ้าดูจากไซส์ต้นไม้ต้องเรียกว่า Quality House เลือกที่จะใช้ไซส์ต้นไม้ของบ้านหรูหลังใหญ่นะ
ลงทุนนะ ใช่ใช่เหมือนบ้านเดี่ยว
อืม ทีนี้เรามา พูดถึงเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยกันนิดหนึ่งแล้วกันก็คือเริ่มจากรั้วโครงการก่อนที่นี่ก็ให้สูงถึง
ค่ะ
3 เมตร
โอ้
เพราะนั่นถือว่าเป็นสเปครั้วโครงการแบบใช่แบบบ้านเดี่ยวเลยนะ
สูงกว่ามาตรฐาน ค่ะ
แล้วก็การควบคุมการเข้าออกเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่รปภ.คอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยส่วนภายในโครงการเนี่ยเขาก็จะมีกล้อง
ค่ะ
CCTV ไว้ในจุดที่เป็นตรวจระวังรักษาเป็นพิเศษนิดหนึ่งเหมือนกัน
นี่แหละเต็มอิ่มกันไปแล้วนะคะกับเรื่องราวของโปรเจกต์นะคะที่บอกเลยว่าพอพูดถึงชื่อของ Quality House เนี่ยสำหรับโครงการนี้ของ กัสโต้ เองนะคะเขาก็สามารถรักษามาตรฐานได้อย่างสมบูรณ์แบบทีเดียวค่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะไปเปิดชมบ้านกันแล้วเมื่อกี้พี่เมธบอกไว้ใช่ไหมว่าเป็นทาวน์โฮมที่มี4ห้องนอน
ถูกต้อง
อยากรู้มากว่าจะจัดสรรพื้นที่ได้ยังไงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันต่อกับช่วงของ Product Review ค่ะ